ทุกคนเห็นผู้หญิงในคลิปนี้ไหมครับ หญิงเสื้อแดงที่กำลังเดินอยู่ในกล้องวงจรปิดนี้ เธอไม่มีเงาหัว ตามความเชื่อถือว่าชะตาขาด และเหตุการณ์ที่น่าเศร้าก็เกิดขึ้นจริง ผู้หญิงคนนี้กำลังเดินอยู่บนถนนในเมืองแห่งหนึ่ง ภาพถ่ายโดยกล้อง ซี ซี ที วี จับตาดูผู้หญิงเสื้อแดงให้ดีครับ เธอเดินมาไม่มีเงาหัว และแล้วจู่ๆก็มีรถบรรทุกเข้ามา และชนร่างของเธอเข้าเต็มๆต้องกราบขออภัยผู้คนในคลิปมาณโอกาสนี้ด้วย ขอทักทายสหายรัตติกาลผู้ที่ยังไม่หลับไหลทุกท่าน วันนี้หน้ากากแดง อี พี หนึ่ง อยากจะบอกว่าถ้าคุณเห็นใครเดินอยู่กลางแดดแล้วไม่มีเงาหัว อย่าเข้าใกล้เด็ดขาด นี่คือประโยคที่ผมเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่พูดไว้ ตอนนั้นผมไม่เคยเข้าใจหรอกว่าเงาหัวมันจะสำคัญอะไรนักหนา ใครจะไปสนใจว่าเดินกลางแดดแล้วเงามันจะแปลกยังไง จนกระทั่งมันเกิดเรื่องขึ้น เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่ผมเข้าค่ายเตรียมทหารที่อยู่กันแบบกินนอนเป็นปีๆ แต่ครั้งนี้มันเป็นช่วงท้ายคอร์ส ท้ายๆของคอร์สใกล้สอบเข้าเต็มที ความเครียดเลยพุ่งสูงขึ้น และทุกวันผมจะชอบเดินคนเดียวในตอนเย็นๆ เหมือนเป็นการระบายอารมณ์ บางวันก็เดินเล่นบนลานหน้าอาคารเรียนที่แสงแดดกำลังจะหมด ลมเย็นๆกับแสงแดดอ่อนๆทำให้ใจสงบดี แต่วันนั้นเวลาประมาณเกือบหกโมงเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตก แต่ยังพอมีแสงสีส้มๆ ผมก็เดินเล่นเหมือนเคย เดินไปเรื่อยๆ จนจะถึงขอบสนาม แต่ระหว่างที่เดินอยู่ ผมเห็นคนคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้ๆต้นมะขามท้ายสนาม เธอใส่ชุดนักเรียนแบบเดียวกับผมเป๊ะ แต่ผมจำหน้าไม่ได้ เลยคิดในใจว่าเด็กคลาสอื่นแน่ๆ ที่แปลกก็คือเธอยืนเฉยๆ ไม่เดิน ไม่ขยับ ไม่ทำอะไรเลย ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่พอผมหันไปมองพื้น ผมก็เห็นเงาของตัวเอง ยาวเหยียดไปทางด้านหลัง เพราะแสงอาทิตย์อยู่ทางด้านหน้า แต่พอผมหันกลับไปมองเธออีกครั้ง ผมก็สังเกตว่า เธอไม่มีเงา ไม่มีเลย แม้แต่เงาเลือนๆบนพื้นหญ้า ไม่มีแม้แต่เงาหัว ตอนนั้นขนหลังผมลุกสู้ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ มือเย็นเฉียบ ทั้งที่อากาศไม่ได้หนาว ผมกระพริบตาอีกที เธอยังยืนอยู่ที่เดิม แต่หน้าเธอจางลง มองไม่เห็นเลยว่าหน้าตายังไง เหมือนโดนกลืนเข้าไปในความมืด ทั้งที่แดดยังส่อง ผมรีบหันหลังกลับทันที หัวใจเต้นโครมโครม เหมือนจะระเบิด แต่พอผมหันกลับมาอีกที เธอหายไปแล้ว ผมเดินกลับมาห้องอย่างไม่คิดชีวิต ไม่พูดไม่จาไม่บอกใคร จนคืนนั้นผมฝัน ฝันว่ายืนอยู่ที่สนามเดิน และมีคนคนนั้นเดินเข้ามาหา พร้อมพูดว่า เห็นแล้วทำไมไม่ทักล่ะ ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วม ลมหายใจหอบ เหมือนเพิ่งวิ่งหนีอะไรมา ผมบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นแค่ฝัน อาจจะคิดมาก อาจจะคิดไปเอง จนวันถัดมา ตอนที่ผมเล่าให้เพื่อนฟังขำๆ มันก็ทำหน้าซีด แล้วพูดเบาๆว่า เฮ้ย ตรงต้นมะขามนั้น มีเด็กม สี่คนหนึ่ง เคยผูกคอตายเมื่อนานมาแล้ว เขาเล่าว่าก่อนตาย เดินวนอยู่สนามนั้นหลายรอบ แล้วเพื่อนคนสุดท้ายที่เห็นเขาก็บอกว่า เงาหัวแม่งไม่มีเลย หลังจากนั้น ผมไม่กล้าเดินเล่นคนเดียวอีกเลย และทุกครั้งที่เห็นคนยืนกลางแดด ผมจะมองพื้นก่อนเสมอ ว่าเขามีเงาหัวหรือเปล่า ในวัฒนธรรมไทย ศีรษะถือเป็นสิ่งสูงสุดและศักดิ์สิทธิ์ของร่างกาย คนโบราณว่าไว้ ศีรษะคือของสูง ไม่ว่าใครก็ไม่ควรแตะต้อง ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ ทหาร หรือแม้แต่ขอทาน จนไปถึงทาสในสมัยก่อนก็ไม่อาจยอมให้ใครแตะต้องได้ง่ายๆ เพราะเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของขวัญ สัญลักษณ์ของชีวิต เมื่อใดที่เงาศีรษะหายไป นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าขวัญของคุณอาจหนีไปแล้ว จึงไม่แปลกใจที่เมื่อใดก็ตามที่เกิดความผิดปกติเกี่ยวกับศีรษะ คนโบราณมักจะถือว่าเป็นลางร้าย แล้วไม่มีเงาหัวคืออะไร หากเดินอยู่กลางแดดแต่ไม่มีส่วนของศีรษะปรากฏอยู่ในเงานั้น นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าไม่มีเงาหัว ตามตำราและคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ ถือว่าเป็นลางอัปมงคล บ่งบอกถึงเคราะห์กรรมหรือภัยร้ายที่กำลังมาเยือน อาจเป็นโรคร้าย อุบัติเหตุ หรือสิ่งที่เลวร้าย โดยไม่ทันตั้งตัว คุณวิจิตรมาตราเคยอธิบายไว้ในหนังสือสำนวนไทยว่า ไม่มีเงาหัว คือการเปรียบเปรยว่ากำลังจะเจอเคราะห์ร้าย มาจากลางบอกเหตุที่ชวนขนลุกเมื่อมองเห็นแต่ตัว แต่ไม่มีเงาศีรษะ เหมือนคนที่หัวขาดไปแล้วนั่นเอง ความเชื่อนี้ส่งผลมาถึงยุคปัจจุบัน จนคนเล่าต่อๆกันว่าถ้าใครเจอเงาของตัวเองไม่มีหัว ไม่นานนักจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น บางคนเจ็บหนักกระทันหัน บางคนประสบอุบัติเหตุ บางคนหายตัวไปโดยไม่มีใครพบศพ แม้จะดูเป็นเรื่องน่ากลัว แต่คนโบราณก็เชื่อว่าลางร้ายสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ หากรีบแก้เคล็ดและเสริมดวงด้วยวิธีเหล่านี้ ทำบุญตักบาตร อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร สวดมนต์บทชินบัญชร หรือคาถาป้องกันภัย สะเดาะเคราะห์ ด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาหรือถวายสังฆทาน หลีกเลี่ยงการเดินทางไกล ในช่วงที่พบว่าเงาหัวหายหรือดวงตก ในมุมมองวิทยาศาสตร์ เงาเป็นผลจากแสงกระทบตัววัตถุ หากแสงอยู่ในมุมเฉียงหรือมีเงาสะท้อนจากสิ่งรอบตัว ก็อาจทำให้เงาของหัวหายไปได้ชั่วขณะ แต่ในแง่ของความเชื่อ หลายคนก็ยังอดรู้สึกขนลุกไม่ได้ เมื่อเห็นเงาของตัวเองไม่มีหัว ไม่มีเงาหัว อาจฟังดูเป็นเพียงลางลึกลับที่เล่าขานกันมานาน แต่สิ่งสำคัญคือการไม่ประมาทในชีวิต มันทำดี มีสติ และรู้จักป้องกันตัวเองไว้ก่อน เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ ความดีงามเท่านั้นที่เป็นเกราะป้องกันเคราะห์ภัยได้ดีที่สุด คำเตือนจากหน้ากากแดง บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเพียงแสงสะท้อน อาจเป็นดวงตาที่กำลังมองกลับมา มันรอจังหวะที่คุณอ่อนแรง เพื่อจะแทรกแซงผ่านเงาคุณ ฝันดี ก่อนนอน